เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะตรัสรู้ด้วยพระองค์เองและสั่งสอนสัตว์โลกให้บรรลุธรรมตาม พระองค์ทรงตั้งใจสร้างบารมีโดยการสละทรัพย์ อวัยวะและชีวิตนับครั้งไม่ถ้วน นานถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป จนบารมีมีเต็มเปี่ยม จึงได้ไปเกิดเป็นเทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดุสิตพระนามว่าท้าวสันดุสิตเทพบุตร และเมื่อถึงเวลาอันสมควรเหล่าทวยเทพทั้งหมื่นโลกธาตุก็ได้มารวมตัวกันที่สวรรค์ชั้นดุสิต แล้วเข้าเฝ้าท้าวสันดุสิตโพธิสัตว์ พร้อมกับกราบทูลว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ พระองค์ทรงได้บำเพ็ญบารมีสิบทัศมิใช่ปรารถนาสมบัติท้าวสักกะ มิใช่ปรารถนาสมบัติมาร มิใช่ปรารถนาสมบัติพรหม และมิใช่ปรารถนาสมบัติจักรพรรดิ แต่พระองค์ทรงปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญเพื่อช่วยขนสัตว์โลกข้ามโอฆสงสาร ข้าแต่พระมหาวีระ บัดนี้เป็นการอันสมควรแล้วขอพระองค์โปรดอุบัติในครรภ์พระมารดาเถิด ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือมนุษย์โลกพร้อมกับเทวโลก ให้ข้ามโอฆสงสารโปรดจงได้ตรัสรู้อมตะบทเถิด เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ